สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่อง nine noi นะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม Monster Hunter Generation อี พี ที่ ห้า กันแล้วนะครับ โอเค ก็ ต่อจาก อี พี ที่แล้วนะ เรา ไปล่ามอนเตอร์ที่เหลือกันต่อนะครับ ก็เหลืออยู่ไม่กี่ตัวแล้วนะครับ โอเค ชุดก็เหมือนเดิมนะครับ ทุกอย่าง ของแมว เหมือนเดิมทุกอย่างนะครับ ของเราก็เหมือนกันนะครับ เรา ใช้อาวุธเป็นพองแมลงเหมือนเดิมนะครับ Absolute Evasion Aerial นะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ อาวุธของแมวก็เป็นค้อนหลับเหมือนเดิมนะครับ ทั้งสองตัวเลย สำหรับ อี พี นี้เรา น่าจะไปล่าตัวนี้นะครับ ลาดิอัน เพื่อนเก่า โอเค มานะครับ สำหรับแมปนี้นะครับ เป็นแมปของ ตัวมันเลยนะครับ แมปเริ่มต้นเลยนะครับ แมป แมปภาพ แมป ภาคเริ่มต้นนะครับ ซึ่ง ค่อนข้างจะ ต้องปาเพนบอลไว้นะครับ เพราะว่า มันค่อนข้างจะข้ามโซนมั่วนะครับ สำหรับ ลาดิอันนะครับ เพราะมันเป็นมังกรประเภทบินนะครับ ซึ่ง ค่อนข้างจะ เปลี่ยนโซนทีหนึ่งนี่ไปไกลเลยนะครับ เพราะฉะนั้นแนะนำให้ปาเพนบอลนะครับ โอเค น่าจะอยู่ในถ้ำนะครับ สำหรับ ลาดิอัน การเจอกันครั้งแรกนะครับ เราก็ ขึ้นไปในถ้ำก่อนเลยนะครับ ดูสเต็ป ของ ลาดิอัน ดูว่ามีท่าอะไรใหม่ๆแปลกๆบ้างนะครับ แต่น่าจะคล้ายๆเดิมนะครับ ก็ ดูกันต่อไปนะครับ มา โดดมาก่อน กิมเมซีดแล้วก็แดดจุกเรียบร้อยนะครับ มาพร้อมปะทะ นี่นะครับ ดูว่าจะมีท่าอะไรใหม่ๆเพิ่มเติมบ้างนะครับสำหรับภาคนี้ มาเลย เดี๋ยวขอปาเพนบอลไว้ก่อนนะครับ เพื่อไม่ให้มันคลาดสายตานะครับ เรียบร้อย โดดฟัน เราสามารถกลิ้งหลบเสียงได้ด้วยนะครับ นี่นะ เมื่อกี้ กระโดดหลบเสียงไปหนึ่งจังหวะ ท่าก็คล้ายๆเดิมนะครับ นี่โดดฟัน แบบระยะไกล นี่เป็นอาวุธที่ ค่อนข้างพลิ้ว แล้วก็ความคล่องตัวสูงสุดแล้วนะครับ บวกกับ Hunting Art ที่เราเอามา Absolute Evasion นะครับ skill ที่เรา ใช้ ติดตัวไปเลยนะครับ เพราะว่ามันเอาไว้หลบ จังหวะสำคัญได้นะครับ จังหวะ ที่เราใกล้ตายหรือว่าจังหวะหลบ skill ใหญ่ๆของมันนะครับ อืม หลบมาก่อน เป็น skill ที่เก็บเกรดไวด้วยนะครับสำหรับ Absolute Evasion ไวสุดแล้ว เพราะฉะนั้นเรา ใช้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราไปเก็บเกรดใหม่ ใช้ฉีก จังหวะฉีก มา ลุยกันต่อ ค่อนข้างจะเข้ามือมากๆนะครับ ความแรงแบบไม่มีบัฟ นี่โดดกลางอากาศ โดดแล้วโดดอีก สายบินแบบเต็มตัวนะครับ โดดเข้าไปนี่นะครับ ทำจังหวะกลางอากาศได้ด้วยนะครับ โดดอีก เราเน้นล้มมอนนะครับสำหรับสายนี้ สายโดด สายบิน เน้นขี่มอนทำให้มอนล้มไวๆนะครับ ล้มได้เยอะๆหลายๆครั้ง ยังไงดี โดดเข้าไป ฟันนะครับ โดดอีก โดดยาวๆ เฮ้ย โอ้โห โดนนะครับ มา โอ้โห มึน เฮ้ย โอ้โห จะตายนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยว ขอเวลานอก นี่หนึ่งพุ่งมาก่อน จังหวะฉีก นี่นะครับ เราจะมี skill กันตายอย่าง Absolute Evasion นะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับ เป็น iframe ที่นานมากๆนะครับ ช่วงจังหวะเป็นอมตะนานสุดๆ แล้วก็ดีนะครับ ดีมากด้วย ไปไหนแล้ว หาย แสดงว่าเปลี่ยนโซนหรือเปล่า ดูก่อนนะครับ นั่นไง ข้ามโซนโซนเก้าเลยนะครับ บินไกลจัด เดี๋ยวทางไปโซนเก้าไปทางไหนเนี่ย ไม่ค่อยคุ้นแมปเท่าไหร่นะครับ เพราะว่ามันเป็นแมป ของภาคเริ่มต้นนะครับ โอเค ก็ตามไปครับ ยังไม่ค่อยชินแมป ภาคเริ่มต้นเท่าไหร่นะครับ มา หืม ค่อนข้างแคบมากนะครับ แบบนี้ เป็นทางตรงยาวเลย โห แคบสุดๆ ยังไงดีนะพี่อั้น นี่ไงฟันไปก่อน โดด ฟันล้มนะครับ เรียบร้อย ขี่มอนได้อีกรอบหนึ่ง ยาวๆนะครับ สับยาวๆ ขี่มอนไม่ยากนะครับ เรา ถ้าจะให้ ขี่มอนแบบ ติด แบบไม่หลุดไม่ร่วงนะครับ แนะนำให้สังเกตหน้าจอนะครับ ไม่ต้องสังเกตหัวมอนสีแดงกับเขียวนะครับ แนะนำให้สังเกตหน้าจอเอาดีกว่านะ ถ้าไม่อยากร่วงนะ เวลากล้องมันแพนมาซูมมาหาเราใกล้ๆนะครับ แนะนำให้สับกดสับเลยนะครับ แต่ว่าเมื่อไหร่ที่กล้องแพนไปหา monster เวลา monster ดิ้นนะครับ ให้เรากด ค้างไว้เลยนะครับ กด อาร์ ค้าง เกาะไว้นะ มันจะได้ไม่ร่วงนะครับ จนกว่า กล้องมันจะแพนซูมเข้ามาหาเราใกล้ๆนะครับ ให้เรากดสับนะครับ ถ้าไม่งั้นมอนมันจะดิ้นหลุดนะครับ เราจะร่วงได้ มา โดด พันเรียบร้อย เฮ้ย โอ้โห โดนส่วนเหมือนกันนะครับ ติดพิษด้วย แรง แรงมาก เดี๋ยวเดี๋ยว ขอตั้งหลักแป๊บนึง จะตายนะครับ ขอเวลานอก โอเค ก็น่าจะเป็นตัวที่แรงสุดในบรรดาเคสสี่ดาวแล้วนะครับสำหรับลาติอัน โอเค เป็น มอนที่ รุนแรงสุด แรงมาก เราเปลี่ยนโซนมาโซนนี้พอดีนะครับ โอเค มาต่อกันอีกสักยก มาเลยจ้า ปาพินบอลไว้ก่อนนะครับ นี่เราโดดฟัน ยังไง แป๊บนะ ไม่กล้าได้จุกก่อนละกัน โอเค เตรียม เปี่ยมไปด้วยพลังรับดาบอีกสักหน่อย กันคมรถนะครับ ไปกันต่อ ปาไปเลย ล่วงวะ โอเค ล่วงนะครับ ถือว่าสวย ปาเฟดนะครับ ขัดจังหวะ สักนิดนึง ลบพ่นไฟมาไม่โดนนะ จิ้มไป ฟาดรัวๆ เอาฟาดหางมาไม่โดนนะ นี่ก็สวยๆเลย ล้มนะครับ เรียบร้อย เกาะยาง ลำไปต่อ ยาวๆ อุ้ย โอ้โห โดน รอบนี้โดน โดด ฟันไปอีก ไม่สนใจ โอ้โห ติดลม นี่ไง แอบสลุดออกมาฉีกมานิดนึง ยังไง ยังไงดี พุ่งมา โดดเข้าไป ทำ damage สักหน่อย ยังไง ถึงกับแหกปากโวยวาย โอ้โห ติดลมอีกแล้ว โดดออกก่อน จังหวะฉีกนะครับ สเต็ปขอบแมป เติมเลือดสักนิดนึง ไปกันต่อเนาะ มา มาต่อกันอีกสักหน่อย นี่ไงโดดทำหน้าไปดิ กระโดดฟันกลางอากาศ เฮ้ย โอ้โห สกิด อือหือ รัวๆเลยฮะ เฮ้ย โอ้โห เอาติดมึนด้วยชิบหายละ ยา โอเค รอด ยังรอดอยู่ ไปก่อนแล้วกัน ขอเวลานอก เกือบตายนะครับ โอ้โห จังหวะเสี่ยงตายสุดๆ แต่ก็ยังรอด ถือว่าดวงดีมาก มิโฮะเรา เติมเลือดรัวๆเลยแล้วกันช่วงนี้ มา พร้อมแล้ว ค่อนข้างจะเสียจังหวะเยอะนะครับ เพราะว่ามันลมแรงนะครับ เราติดลมเยอะ ไม่มีกันลม ไม่เป็นไร โดด ฟันกลางอากาศ ยังไง ติดลมอีกละ เปลี่ยนโซนเหรอ บินสูงเลยนะครับ น่าจะเปลี่ยนโซน ตามต่อนะครับ ไปโซนไหน โอเคโซนสองนะครับ ยาวๆวิ่งยาวๆโดด โดด แล้วก็โดด เร็วนะครับถ้าโดด เร็วพอๆกับวิ่งเลย ยังไง พ่นไฟอีกรอบหนึ่ง โดด ฟันเรียบร้อย ล้มนะครับ ล้มก็ต้องซ้ำ ซ้ำต่อ ไม่สนใจอะไรทั้งนั้น หน้าแหกแล้วนะครับหน้าแหกปีกแหก เมื่อไหร่จะตาย นี่ตะโกนแหกปากโวยวายอีกแล้วนะ ยังไงดี ติดลมอีกแล้วเสียจังหวะรัวๆเลยนะเฮ้ยโอ้โหโดน เดี๋ยวเดี๋ยวเย็นๆนะ โดดออกก่อนฉีกมาสักเล็กน้อย อืมโดด โดดต่อ หาจังหวะ แป๊บนะขอเวลานอก ขึ้นไปก่อน ยังไง บินไปไหนนะ เอ้าเปลี่ยนโซนเหรอ โอเคเปลี่ยนโซนแบบนี้ก็ตามต่อนะ มา ได้บัฟมาอันนึงนะครับเมื่อกี้ แต่ก็ไม่จำเป็นนะครับ ไม่มีประโยชน์ บัฟที่จำเป็นก็คือบัฟแดงนะครับซึ่ง มันเก็บยากนะครับบัฟแดง น่าจะต้องส่งแมลงไปกัดหัวนะครับหัวมอนน่าจะได้นะ ส่วนสำคัญ ต้องส่งแมลงไป กัดส่วนสำคัญสำคัญของมอนนะครับถึงจะได้บัฟแดงซึ่ง นั่นแหละการเก็บบัฟมันเป็นการที่ ทำให้เราเล่นยากนะครับเพราะฉะนั้นเราก็เลยไม่เก็บนะครับ และบัฟที่ยากที่สุดก็คือบัฟแดงนะครับ เก็บยาก ส่วนใหญ่จะ เก็บ บัฟสีเหลืองง่ายสุดนะครับแล้วก็สีขาว เสร็จแล้วก็จะเป็นบัฟแดงที่ยากที่สุดนะครับ เรา เล็งค่อนข้างยากนะครับ เล็งการเก็บสีบัฟ ต่างๆซึ่ง การที่เราจะทำให้มันง่าย เราก็ต้องอัพแมลงนะครับอัพแมลงให้ สูงๆเยอะๆนะ แมลงเราจะได้เทพๆแล้วเราจะได้เก็บบัฟง่ายๆนะครับแต่ตอนนี้คือ แมลงเรา ค่อนข้างจะอ่อนมากนะเพราะฉะนั้นเลยไม่จำเป็นที่จะต้องเก็บบัฟนะครับ เล่นแบบ ไม่มีบัฟ ดีสุดนะครับ ง่ายสุดแล้วนะ มาขี่มอนอีกรอบหนึ่งยังไง เป็นอะไรที่ สะดวกสบายสุดๆนะไม่ต้องสนบัฟแล้วก็นี่ เน้นล้มมอนอย่างเดียวนะครับเน้น ขี่มอนอย่างเดียว ทำให้มอนล้ม รัวๆเลยนะแล้วเราจะได้ตีฟรีนะ นี่ไงลำตามสเต็ปลำระบำชาวเกาะ แล้วยังไงจะตายนะ กระเพกเรียบร้อยนะ บินไปไหนอีกเนี่ย เปลี่ยนโซนบ่อยเหลือเกินนะครับ รู้สึกว่าภาคนี้มอนจะเปลี่ยนโซนบ่อยมากนะครับแล้วก็เปลี่ยน เปลี่ยนบ่อยแล้วก็เปลี่ยนแป๊บเดียวด้วยนะครับ ไม่ได้อยู่โซนเดิมนานๆนะครับเปลี่ยนแป๊บเดียวแล้วก็เปลี่ยนไปเปลี่ยนมานะครับซึ่งมัน ค่อนข้างจะน่ารำคาญมากนะเพราะว่าเวลาจังหวะสำคัญสำคัญบางทีเราวางแท็บ แล้วมอนมันเปลี่ยนโซนหนีนะครับ ทำให้แท็บเรา ไม่ได้ใช้บ่อยมากๆนะครับ โอเค ก็ตามไปก่อนนะ รู้สึกว่าโซนนอนมันจะเป็นโซนในถ้ำแล้วมันจะเปลี่ยนออกไปทำไมเนี่ยงง แล้วข้ามไปไกลด้วยนะไปโซนเก้า ตามก่อน ตามยาวๆ ตามไป เดี๋ยวนะ มาผิดโซน เดี๋ยวหลงโซนเล็กน้อย ไม่ค่อยชินแมปเท่าไหร่ ไปโซนสิบเฉยเลยโอเค โดดไปก่อนนะ นี่เข้ามาโซนเก้า เอ้าแล้วเปลี่ยนโซนกลับอีกแล้วนะครับ นี่ไง ค่อนข้างจะค่อนข้างจะน่ารำคาญตรงนี้แหละ เปลี่ยนโซนไกลไม่พอเปลี่ยนไปเปลี่ยนมานะ รู้สึกว่าจะเปลี่ยนโซนเร็วเหลือเกินนะครับ ไม่ได้อยู่โซนเดิมนานๆนะครับเหมือนภาคสาม อาร์ ดี นะ สำหรับภาคนี้นะ ก็ตามกันยาวๆนะครับตามต่อยาวๆ มันเป็นมอนที่ บินได้นะบินเปลี่ยนโซนมันก็เลยน่ารำคาญแบบนี้นะ โอเคเปลี่ยนกลับมาโซนเดิมหลับจริงด้วยนะ โซนนี้เป็นโซนนอนอยู่แล้วนะ ก็ไม่มีอะไรมากจับไปเลยนะครับ เพื่อความรวดเร็วนะครับ นี่ไงระเบิดอัด ไปเลยเรียบร้อย จบกันไปนะ สำหรับราดิอัน สำหรับภาคนี้ไม่ค่อยแจก ไอ้ระเบิดจับให้เรานะ แล้วก็ไม่ค่อยแจกอ่า กับดักจับ เพราะฉะนั้นเราต้องไปฟาร์มของมา craft เองทั้งหมดนะครับ ค่อนข้างจะ ต้องใช้เวลาในการฟาร์มเยอะพอสมควรนะครับ เพราะว่าภาคนี้มันไม่มีฟาร์มนะครับ แล้วแมวก็ ค่อนข้างจะ ฟาร์มแมวเยอะ แล้วก็ยากพอสมควรนะครับ หา skill หา move อะไรต่างๆ กว่าจะตรงหาแมวตรงสายแล้วก็ ให้เราฟาร์มได้ง่ายๆนะ ชุดแมวอะไรต่างๆก็หาค่อนข้างยากนะครับ เพราะเราต้องล่ามอนมา craft เยอะนะครับ การที่เราจะส่งแมวไปหาของมัน มันก็ต้องใช้เวลากันนิดนึงนะครับ ปั้นแมวกันเยอะพอสมควร ส่งแมวไปหาของแทนการฟาร์มได้นะครับ แต่ก็นั่นแหละ หลักๆเราก็ต้องมาฟาร์มของตาม map เองอยู่ดีนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับลาติอัน ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องเราด้วยนะครับ โอเคสำหรับ อี พี นี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ